สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแข่งยิงจุดโทษครับใครยิงไม่เข้าเอาหัวน้ำทุบหัวครับ
เอาอะไรทุบนะ
หัวน้ำครับ
ไหนขวดน้ำ
นี่ครับ
อ่ะโชว์หน่อย
นี่ครับ
โอเคเอา
สวัสดีครับผมตั้มเด็กเรียนเรียนหนังสือไม่เป็นครับ วันนี้ผมจะมายิงไอ้ลิเวอร์พูลตัวกากเนี่ยครับประตูเนี่ยกากสุดเลยครับ สวัสดีครับผมไทยจะมาแข่งกับคนกากครับ
ไหนคนไหนคนกาก
นี่ครับ
ใครยิงก่อนครับ
ไทย
อ่ะไม่เสียงดวง
ครับ
เสียงดวงกัน
อะไร
เสียงดวงกันเดี๋ยว
ยังไงครับ
ใครยิงก่อน
ผมครับ
ตามยิงก่อนนะเดี๋ยว มั่นใจว่าจะเข้าไหม
มั่นใจครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
เอา ตาม เอาโน่เดี๋ยว เอามาโน่เร็วถือขวดมาเร็ว ตามมานี่เลย ยอมรับซะดีๆ ระวังท้ายโกงนะเดี๋ยวไหนตรงจุดยัง โอ้ลิขสิทธิ์อีกเพลงมาอีก <laughs> โอ้อ่ะ 1 2 3
โอ้ผมเจ็บตีนเนี่ย
โอ้ไม่มีใครยิงเข้าเลยเหรอ
มันให้โอกาสทั้ง10 ลูกครับ
อะไรนะ
ให้โอกาสทั้ง10
อ่ะตามมาดูเร็วมืดก่อนแล้ว
ถ้ายิงเข้าขอโดนนะ หัวดู
อ่ะเร็วรีบตั้งรีบตั้งรีบตั้ง
กาก
มันไม่ตรงเลยตั้มอ่ะ
ผมเป็นเด็กชาวนา หัวเกรียนเรียนไม่พอ เตะเร็ว
ไม่เข้าอีกแล้ว โนเดินมาเลย เป็นประตูโคตรคุ้มอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไร
โอ้ยเองยิงไม่เข้าเองเนาะ
แข่งถ้าครูยิงไม่เข้าก็ต้องทุบหัว
นับเลยนะใครยิงเข้า
ลูกแรกก็สวย
โอ้ยถ่ายยิงไม่เข้าอีกแล้ว เปิดหมวกเลย โอ้ยมีใครยิงเข้าเลยว่ะ
เจ้าครู
มีอะไรจะฝากวะมืดแล้วมีอะไรจะฝากไหม
กากมากเลยครับครูไม่มีใครยิงเข้าเลยครับ
คนไหนกาก
สองคนนี้แหละครับ
สองคนนี้กากมีอะไรจะฝากประตูไหม
เอาวันหน้าเอาใหม่ครับ
วันหน้าเอาใหม่มีอะไรจะฝากประตูไหม
เดี๋ยวเจอ
วันไหน
วันนี้แหละครับตอนนี้ด้วยครับ
วันนี้ อ่ะให้ลูกสุดท้าย
ผมขอด้วยครับครู
โอเคให้ลูกสุดท้าย เอาตั้มจัดการ
โดน
<laughs> เดี๋ยว มีอะไรจะฝากไหม
ไม่ได้ฝาก มาเข้าแล้ว มาก็มา ไม่เสียวครู ลูกนี้
ไทยไม่ได้จะฝากไหม ลูกสุดท้ายแล้ว
ถ้าลูกนี้ไม่เข้าวิดพื้นห้ารอบ เดี๋ยวโกจะได้กากอีกคนครับ
เอามา เอา <laughs> ซ้ำไม่ได้โนจัดการมันเลยไทยมานี่เลยแพ้ตั้มเว้ยตั้มไม่ได้จะฝากถึงไทยไหม
เขาว่าผมกากแต่เขากากกว่าผมอีกอู้ ผมอ่านได้ครับ
<laughs>
มาเอาใหม่ไหมล่ะ
ฮะ ไม่เอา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 
โอ้ ผมอ่านให้เดี๋ยววันเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอา